ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาพบกับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับที่อร่อยนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับกับร่างกายนะครับ ตัวนี้ก็คือจิงจูฉ่ายนะครับ จิงจูฉ่ายต้นนี้ปลูกปลูกที่บ้านแอดมินมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เขาเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็การขยายพันธุ์จิงจูฉ่ายนะครับ ก็ที่นิยมกันก็จะสามารถเอามาปักชำนะครับครับ ลักษณะของเขาก็คือ ต้นจะเป็นข้อปล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัดด้านบนไปเขาจะแตกกิ่งด้านข้างออกมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตรงนี้สังเกตว่าเป็น ปุ่มรากนะครับ ตรงนี้ฮะปุ่มรากที่เขาจะสามารถ แตก แตกรากออกมาได้ ตรงนี้สังเกตเห็นตรงนี้เราก็จะตัด ด้านล่างตรงนี้เราก็จะสามารถชำได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชำกันนะครับครับ จิงจูฉ่ายครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวกิ่งจิงจูฉ่ายแล้วนะครับ ที่แอดมินถอนมานะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ยเขาจะมีปุ่มรากเนี่ยขึ้นตามลำต้นที่ค่อนข้างแก่ของเขาเนี่ยเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองไปชำใช้ส่วนต่างๆเหล่านี้แหละครับ ลองไปชำดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้แอดมินก็ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับจิงจูฉ่ายของเรานะครับ ให้เอากิ่งที่ใบใหญ่ๆออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้แอดมินมองว่าเราน่าจะลองเหลือตัวโคนกิ่งไว้นะครับ เพราะว่า ตัวไม้บางอย่างนะครับเขาจะสะสมอาหารไว้มากที่โคนกิ่งนะครับ ถ้าเราเอาออกไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะ มีสารอาหารที่จะเติบโตต่อไปน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็เลยจะเอาไว้นะฮะให้สารอาหารตรงนี้เขาไปเลี้ยงต้น แล้วก็เลี้ยงรากที่จะเกิดต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับมันจะมีปุ่มรากอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เราก็จะชำชำเป็นชำน้ำนะครับวันนี้ครับ จะเหลือใบไว้ประมาณนี้นะครับ ให้เขาได้คายน้ำประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็เวลาผ่านไปก็ค่อย ติดตามผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เราก็จะเซตนะครับ เซตใส่ในฝาถ้วยนะครับ ฝาแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ ล็อกด้วยฟองน้ำนะครับ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จครับ เติมน้ำครับ เติมน้ำหน่อย เติมน้ำอีกนิดนึงครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ารากเขาจะเกิดไหมครับ